ส่องเลขหางประทัดลูกสาวพญานาคลาล่าธัญญาอาสยามงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มากความสามารถสำหรับลาล่าและธัญญาอาสยามก็ได้ฝากตัวเป็นลูกสาวของพญานาคเต็มตัวและมักจะหาโชคให้กับแฟนคลับหลายงวดติดๆกันจนคนติดตามในโลกโซเชียลอย่างมากมายและล่าสุดต้องบอกว่านักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดแห่ส่องเลขหางประทัดของนักร้องดังลาล่าธัญญาอาสยามลูกสาวพญานาคงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้โดยงานนี้เพจ เฟซบุ๊ก ลูกสาวพญานาคลาล่าธัญญาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าทั้งสามน้อยทั้งลาวออกในนี้หมดเลยจ้าในขณะที่ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าสาธุสาธุออกหวยใหญ่นำเด้อคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากราบสาธุค่ะออกหวยไทยแนเด้อค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าห้าเก้าขอให้มาหวยไทยนะคะสาธุซึ่งเลขหางประทัดคือหมายเลขห้าเก้าและสามแปดแปดฟังอีกครั้งนะคะเลขหางประทัดได้แก่หมายเลขห้าเก้าและสามแปดแปดค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ